สวัสดีครับผม
Initialization in progress.
ยินดีต้อนรับสู่ช่องโดมายนะ
Prepare for combat.
กลับมากับ
Undead.
Heroes Storm นะผม
The rabid dogs of demons and necromancers.
กับการที่เล่นครบ ทุกตัวนะ
You be quiet. No ruin smash time.
โอเค ตัวนี้เป็นตัวแท้งที่ค่อนข้างถือว่าแท้งเลย <laughs> skin ผมเป็น skin
Time remaining
เล่นน้ำนะ
10 seconds.
มาดู talent กัน talent ผมจะอัพนะผมคิดว่า
5, 4,
อันนี้เป็น passive
3, 2, 1.
ข้างบนแล้วกัน ผมจะอัพ talent อันแรกนะครับผม
Let the battle begin.
จะเพิ่ม maximum skill maximum health นะครับผม 8% ถ้าเรากัดโดนนะ มันจะฮิวเลือดอะ
I hear and obey.
แล้วก็ หลังจากที่เก็บ talent นี่ครบโอ้โดนอันนี้มา ที่มันมีเคียวทัสด้วยนะครับผม มันจะเป็นตัว burst ที่ค่อนข้างดีเลย โอ้โห มันเข้าไปลึกจัง เดี๋ยวก่อนที่อธิบาย skill นะผม ขออนุญาตบวกสักครู่ ที่ผมใช้ skill ที่3ไปแล้ว โอ้โห burst กันแบบ ผมน่าจะตายฮะ ไม่รอด อ่ะ โอเค
Hero unresponsive. Initializing respawn.
มาอธิบาย skill กันนะผม skill แรกเป็น skill ดึงนะ เป็น skill hook ผมรับ damage ไปเยอะมากเลย ส่วน skill ที่2นะ เป็น skill ทุบพื้นนะ ทีมเราน่าจะตายตัวนึงตายแบบว่า ส่วน skill ที่3นะ เป็น skill กัดแหละ กัดเพิ่มเลือดตัวเองนะผม เพิ่มเลือดเป็น maximum health ของฝ่ายตรงข้าม 8% เลยนะ ส่วน skill ติดตัวนะผม ถ้าเราตีหรือ attack ธรรมดานะผม เนี่ยผม มันจะระเบิดเป็นพิษนะ ดูเหมือน damage ไม่แรง ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น ตอนแรกผมก็ว่ามีตัวอยู่ตรงนั้นนะผม ที่มันมี เคียวทัสนะที่จะ burst damage ค่อนข้างสูงเลย ทำ damage ทุก3วิโอมันมาบุกผมละ น่าจะไม่ตายหรอกโอ้แต่มันมา3ตัว โอเค ได้1มั่มโอ้ ผมว่าจะดึงตอนนั้น
Select a talent.
talent มาแล้วเวล4ผมคิดว่าผมจะอัพเป็น ลด cooldown hook ไหม ก็ดีนะ เอาไว้เล่น hook บ่อยๆ ทีมเราตายอ่ะ ผมช่วยไม่ได้ อ่ะ ดึงมาเอาตัวนี้ก็ได้ ได้ตัวแท้งมันคืน1ตัวนะผม ได้กับตัวแท้งทีมเรา
Nice.
โนวา มีโนวาทีม เรา
The altars will rise shortly, heroes.
โนวาดีอย่างนึงก็คือมัน
Be ready.
สามารถยิงทะลุเกาะได้นะ
You must capture them quickly.
ถ้าอัพ talent ยิงแบบยิง ทะลุมานะ นี่ไงมา ตายไหมไม่ตายว่ะ เสียดาย อ๋อลืมอธิบาย map นะผม เดี๋ยวผมเก็บเลือดตรงนี้ก่อน <laughs> โอเค map นี้นะผมคือการ เก็บ แอสลาส เขาเรียกใช่ไหม มันคือชายอะชายแอตลาส แล้วจะ ยิงโอ้
Go forth and claim the altars in my name. The Raven Lord demands it.
เดี๋ยวผมต้องคุ้มกัน ตรงนี้นะผม เพื่อที่เราจะได้กด อย่างเงี้ย ทีมมันได้ ชายมาแล้วหนึ่งอัน มันจะยิงมาฝ่ายเรานะผม
This realm will be mine,
ต้องทำลายชายนะ
and mine alone.
ไม่ถึงดีกว่า
Enough of this charade.
โอเค เพื่อนมาละ
Bring down the Gravekeeper's core.
โอ้ ผมต้องช่วยทีมก่อน แล้วก็โซนไปด้วย ติดไฟ เคลทาร์ดว่ะ มันมากันแล้ว เยอะเลย ดึงหน่อยสิ มา จับมันเพื่อน ได้อยู่นะเคลทาร์ดเนี่ย
Enemy defeated.
โอ้โดนติดไฟครับผม เดี๋ยวเราเดินออกมาจากเพื่อนกัน
Kill confirmed.
เอาผมกดเลยแล้วกัน อ้าว อ้าว มา ทำไม
Double kill.
ได้แล้วผมจะตาย เดี๋ยวผมถอยดีกว่า ตรงนี้มีบ่อน้ำให้กินอีกละ
Your powers will be mine, Gravekeeper,
ฮะ กรอบฮีโร่ผมขึ้นแสงแล้วผม
like all the others.
ทีมมันโดนไปเหลือ 32 HP นะผม เลือดของ tower ใหญ่ ถ้าหากว่าใครทำลาย tower ใหญ่จนเหลือศูนย์ก่อนนะผม เกมนี้มันเป็นโอ้อ๋อมาจากไหนเนี่ย ทาเลนมาแล้ว เดี๋ยวเพิ่ง skill ไม่โดนเลยวะ โอเค ไม่เป็นไรฮะ talent มา เดี๋ยวผม ถอยไปอัพ talent ก่อนดีกว่า ผมอัพ talent อันนี้นะผม ถ้าเราตีธรรมดานะ เราจะฮิวด้วยนะผม มา มาฮิวนาที40โอ้โห โดนกัด ไม่โดน ไม่โดน ผมไม่ได้ไปคิวตัวนั้น เสียดาย ฆ่าได้ไหม มันมีฮิวเลือดอ่ะ อีดีดัน ถือว่าพิวนะ สวยงามฮะ ตอนนี้เราเก็บ มาเก็บอันนี้ดีกว่า มา ผมเพิ่งรู้ว่า skill talent นี่ผม up ไปนะผมเป็นกดใช้
Is nearly time.
ถ้ากดใช้มันจะเพิ่มเลือดด้วยเปล่าวะ แต่ผมขออนุญาตไปอ่าน skill สักครู่นะ ไปศึกษา skill สักครู่ ถ้าจะไม่ผิดนี่ talent นี้นะผม ถ้าเรานี่ไง อ๋อ จะ heal ทุก 20% นะผม มันจะ heal เป็น 20% ถ้าหากเราเปิดใช้ เดี๋ยวผมขอบวกก่อนแล้วกัน
The time is now, heroes.
โอเค ตายหนึ่งตัว
Claim the altars in my name.
ผมกดใช้แล้ว เนี่ยผมมันจะเพิ่ม ฮิวเลือดเป็นทุกๆ7นะ แทบทุกวินาทีเลย
<laughs> Doomed to the grave.
มาผมน่าจะโซนตรงนี้ได้ ดึงมาหนึ่งตัว โอ้ระเบิด สเกลทัสตายนะ
Elimination complete.
ฆ่าได้ไหมฆ่าได้ไหม ได้ปะ
You have done well, heroes.
โอเคได้ฮะ
Let the Gravekeeper know my power.
มันยิงไปทีละ4ตอนนี้ เลือด HP ป้อมใหญ่มันเหลือ24นะผม คิดว่าน่าจะได้เปรียบสุดๆแหละ อ้าวอ้าวอ้าว มีดัน ดึงมานี่ฮะ ดึงกลับมา สวยงาม
Vital signs negative.
โดนง่ำด้วย มา talent ulti กัน เนี่ยผมจะอัพเป็น talent ulti ที่ มันจะพ่นอ้วกตลอดเวลานะผม ถ้าเรากดใช้ มันจะทำให้รอบๆเนี่ย ติด slow นะ เดี๋ยว ค่อยใช้ให้ดูกัน ผมยังไม่ค่อยเข้าใจ skill นี้ ทำ damage 65ทุก3วิเหรอ ผมดึงช่วยอ่ะ โอเคฮะ ตอนแรกผมคิดว่าผมจะดึงทีมเรานะ ผมกดใช้เลข1อ้าว มีตัวอยู่ข้างหลัง
Enemy hero terminated.
สวยงามเลย ulti โดน 2นี่ฮะผม ulti ใส่มันด้วย แถมเยอะๆเลย เอาไม่โดน เฮ้ย มันทะลุได้ไงวะ เดี๋ยว มันทะลุตัว โอ้ ดึงทะลุตัวได้ไงวะ หรือว่ามันไม่โดนจุด ไม่โดน เขาเรียกว่าอะไร hitbox ของมันวะ
Once more, the altars rise from the depths.
ไม่เป็นไรฮะ โอเค แอดลัดชายมาแล้ว อีก 20 วิ Objective มีตรงกลางกับข้างล่าง ทีมเราค่อนข้างได้เปรียบเยอะมากเลยนะ ต้องดูก่อน ทีมเรามีตัว spell damage ก็คือ spell power คือไอตัวผู้หญิงอ่ะ มันชื่อว่าอะไรวะ ผมไม่ค่อยได้เล่นนานนะ เป็นตัวค่อนข้างใหม่นะผมสำหรับผมนะ
The altars have risen.
กด เอา objective ไป
Activate them now!
ผมจะเอาข้างล่างไหม มีคนเอาข้างล่างไหม
I am lord of this realm, and it will not be stolen from me.
โอเคผมโซนให้ กดไปกดไป ต่อให้หายตัวผมก็เห็นนะ โอ้ อาทาสมันอัพ ulti แช่แข็งมาแต่มันก็ไม่มีประโยชน์อ้าวตายเฮ้ย
The altar is ours.
ผมโดน ขัง
Fire upon the Gravekeeper.
สวยงาม ไม่มีประโยชน์
Select a talent.
มานี่
Enough of this charade.
โอ้มันดึงให้มัน หนีเฉยเลยผม
Bring down the Gravekeeper's core.
ถอยตรงนี้นะผมโอ้โห โนวาลาก่อน
Enemy defeated.
โอเค ผมหาช่องดึงก่อนนะ เราได้เอาจะผีบนะทั้งสองอันนี่ไงมาได้แล้ว ฉีดผมเลย ฉีดผมสิ โอ้ย
Mayhem.
talent ต่อไปเนี่ยผมเป็น talent ที่ถ้าเราใช้skill 2นะผม จะทำให้ติด slow 80% นะเป็นเวลา 0.7 เนี่ย 0.7 แหละ ง่ำไปหนึ่งทีง่ำ minion โอเคเดี๋ยวผมจะอยู่เลนล่างนี่แหละถือว่าสบาย การตีธรรมดาของเรานะเป็น passive ก็คือตัวดีนะผมโอ้โหผมโดนละมันจะฮิวด้วยนะ มาสิ โอ้โหอิดิดันค่อนข้างเปรี้ยวเลยนะนาย กด skill D ด้วย ระเบิดพิษ
The altars are rising, heroes.
ตีผม เธอก็จะติดพิษนะผม
Do get ready.
เงี้ย มา ผมรอดึงก่อน ไม่มีมาเลย โอ้เขาบวกค่อนข้างดีเลยนะ เขาจะลงมาโซนข้างล่างแล้วผมตอนนี้ผมใช้ดูดเลือดไปละเฮ้ย อัสโมดานนี่ พอเราไม่ได้เล่นเองเนี่ยค่อนข้างน่ารำคาญนะ
Take the altars and put an end to the Gravekeeper.
คิดว่า อัสโมดานไม่ได้อัพสาย โยนมาจริงๆจังๆนะ โอ้โห
Vital signs negative.
ulti ผมมาแล้วผมปล่อยตดรอบๆตามพื้น
I could get used to this.
มาเลย มาผมรอตรงนี้ผมมีดูดเลือดนะ มีคนมาไหม โยนมาโยนมาผมก็เก็บใหม่อ้าวเดินมา ดึง ไม่น่าเดินไปอันนั้นมันเลยอ่ะเดินไปหามันก่อนอ่ะมันก็ไม่เดินมาสิ
Elimination complete.
อ้าว วัด
Your powers will be mine, Gravekeeper,
<laughs> ศพกระเด็นมาไกลมาก เลย
like all the others.
ศพกระเด็นมาตกใส่หัวเฉยเลย โอเค เอามันเนียนตรงนี้นะเมื่อกี้เคลทัสมันไม่มาด้วยนะ น่าจะปล่อยนะ น่าจะชนะนะผมเกมนี้ ชนะใสๆ อะไรของเนี่ยอะไรของมันอีดัน มา2ตัวเลย ฆ่าผมได้ไหมมา2ตัวเนี่ย มา หาเลนมาด้วยนะผมเอาสิ มากลับขึ้นมากลับมาไม่โดนผมนึกว่ามันจะเดินฉีกไปขวา เสียดาย <laughs> โอเคทาเลนมาแล้ว นี่เพิ่มเลือดอีกไหมลด cooldown
Heroes, I have opened a tunnel near our core that leads to the battleground center.
ลด cooldown ลง5 วิ แต่ damage น้อยลง
Use it well.
What? I mean, I knew I could do that.
แต่ heal น้อยลง 50% นะผมถ้าทำกับฮีโร่
I've opened my tunnel as well.
ใช่หรือเปล่าวะ หรือว่าอัพ skill ทุบนี่แหละ อัพอันนี้เอาหน้าผม น่าจะดูดเลือดฮีโร่เพิ่มขึ้นนะ
You had better hurry.
50%
The altars rise again.
และลด cooldown นะ มาสิลองมาตี โผล่ตรงนั้นผมดึงกลับขึ้นมา สวยงามครับผม
Confirmed.
<laughs> อีดันไม่ได้รับไม่ได้อัพ talent charge มา ถ้าอัพ talent charge มานี่น่าจะชาร์จเข้าโนวาได้ โอเค ปักกีบมาแล้วผม
Lay claim to the altars.
น่าจะชนะเลยแหละ
Do not disappoint me.
4 3 12 ครบ 12 พอดีอ่ะ คนเก็บข้างบน 2 อัน
This realm will be mine, and mine alone.
จบเกมครับผม
The altar is ours.
GG ฮะ
Fire upon the Gravekeeper.
ง่ายๆ เต้นโชว์เลยไหม
You have done well, hero.
โอเคฮะจบเกม ยิงเบรก4
Let the Gravekeeper
สวยงาม จบเกมเร็วมากอ่ะใช้เวลาไปกี่นาที13 นาทีเอง โอ้โห
Victory.
ใครจะได้ MVP กัน อ๋อ มาทาเอล ค่า5 assist 10นะผม
MVP.
40% damage soak นะผม โอเค เจอกันคลิปหน้านะผม สวัสดีครับ